ปลา เอียนเลยมันงูพี่น้อง มื้อนี้ ผัดมื้อนี้เมนูเมนูเอียน แต่ว่าบ่ทันรู้ว่าเชฟสิเฮ็ดหยังสิต้ม เป็ดหรือสิผัดเผ็ด เอียนครับพี่น้องเอียน ของแซ่บของแซ่บ อันนี้ ใส่ช่องฟรีซแช่แข็งไว้เนาะครับมันเลยเป็นแข็งๆแหน่จักหน่อย แล้วแล่นแข็งจักหน่อยมันก็สิอ่อนๆจั่งซี้แหละครับ ผัดเผ็ดผัดเผ็ดเอียนครับพี่น้อง อันนี้คั้นน้ำคาวออกเอาใส่เกลือคั้นยอก
งอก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 
ไอ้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  คั้นยองออก <laughs> พอพิษ คั้นยองให้น้ำเมือกมันออก
ฮะ
เอาใส่เกลือคั้น
อันขมิ้นหอมเหรอ
ใส่ใส่หอมกัน
ผลน้องเรื่องคือกะเพรา
เออใบขันจองเข็นเขาเจ้าไปใส่ก็แซ่บคือกันเดะ
เอาคือบ่ไปหั่นใส่ล่ะหั่นตับ
ฮะ
ตำมันพอไหม
อันนี้ล้างทำความสะอาด
นี่เนี่ยสองมัดเนี่ย
อันนี้คือเมนูผัดเผ็ดแม่นบ่นี่
ออม
ผัดเผ็ดลูกออม
ออมปลาไหล
เอ่อขอโทษขออภัยด้วยครับเด้อไอ้เครื่องเคียงมันก็บ่ได้ใส่เอ่อตอนใส่บ่ได้ถ่ายให้เบิ่ง ก็ข่าตะไคร้ใบมะกรูดนั่นล่ะเราตำโขลกใส่กันแล้วก็มา มาคั่วไฟร้อนๆแล้วก็คั่วเอียนคั่วปลาไหล แล้วก็ให้มันก็ว่าสุกพอส่ำหนึ่งให้มันพอหอมๆเนาะครับเนาะ หอมเครื่องเทศ แล้วก็เติมน้ำลงไป
ใช่ใช่พี่ใช่ใช่ อันนี้ข้าวเลือดมัน
มันห่อน
อันนี้ออมขั่วปลาไหล
เอาอีกใช่ไหม อ๋อ
ปลาไหลหรือว่าเอียนนี่เฮ็ด ได้หลากหลายเมนู ผัดเผ็ดก็แซ่บผัดกะเพราก็แซ่บต้มเป็ดก็แซ่บ แกงเลียงแกงแบบ พริกแกงก็แซ่บ แกงแบบผัดเผ็ดน่ะนะพี่น้อง
เดี๋ยวลงไป
ครับรออีกสักครู่ อีกจักห้านาทีหรือสิบนาทีให้มันเดือด ให้มัน ได้ที่ค่อยมาปรุงเครื่องเทศเครื่องปรุงอีกทีหนึ่ง ขอโทษ
แกงอ้อมแกงอ้อม
แกงอ่อม
ตัวใหญ่วะ
เออก็
สองสองตัวโล
หมุนหูดากก็เจ็บมันแหล้วคันหมุนหูดากอะ
โอ้ยเอาถ้วยมาแบ่งจักหน่อย
<coughs> เอ้าไอ้ถามโตโตโตเอียนหรือว่าถามเฮ็ดหลาย
มันหลายบ่หลายบ่มาเอา
ก็ซ้ำนี่ล่ะ
โอ้ยหลายหมอไงพี่โอ้ แจกบัดซอย
ก็พอดีพากันกินอิ่มนี่ล่ะ
เรียกที่มีไม่กิน
ให้พักนี้ก่อนพักนี้มันสุกยาก
ผักกันจองหรือว่าบางพื้นที่บางจังหวัดก็เอิ้นผัก ผักพาย แม่นบ่
หายใหญ่
เออผักพายใหญ่ คันภาษาภาษาภาคกลางหรือภาษาไอ้ ภาษาไทยคันเว้าแบบบ้านๆก็ผักกันจอง แต่ว่าบางจังหวัดก็เอิ้นผักกันจอง หรือผักพาย อันนี้ก็ผักผักใส่ขี้นก ผักใส่ขี้นกกับไอ้ใบส้มใบปอ ต้มแกงอ่อมพี่น้อง อันนี้ปรุงแล้วครับอ่อม
ใส่เกลือจบ
ใส่เกลือจบ จบนี่คือเข้มเข้มแต่จบแก่บ่ได้แม่นบ่เนี่ย
บ่
อ่อมปลาไหลแกงปลาไหลครับพี่น้อง ใส่ผักกันจองใส่ผักไอ้ใบมะระ สูตรบ้านๆสูตรสไตล์ เบิ่งหน้าดูโอ้ยลง YouTube น้องเขาจักเทื่อนี่เนี่ยโอ้ยสุดยอดเนี่ย
โอ้ไฟแยงตา เอ้าขึ้น
<laughs> ไฟ บ่เสียมดอกแซ่บๆๆๆโอเค